สวัสดีครับ ผมเพชรเอกเกียรติจำรูนครับ
เพชรเอกเก็บจำนวนวันนี้113มานะ
ครับผม
ว่าเช้านี้มาพอดีเลย
ครับ
วันนี้เจอกับคมกริช
ครับ
ไม่เคยชกแน่นอน
ไม่เคยครับ
สมัยอยู่สายเดียวกันเคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอ วันนี้ก็เห็นแล้วเนื้อตัวเมื่อกี้น่าจะสูสีกันนะเขาก็หายไปนานนะเพิ่งกระรู้สึกกลับมาหายใจไปไฟหนึ่งมั้ง
ครับ
เราก็ประเภท fighter เดินบู๊เดินชนนะ
ครับ
คมกริชนี่ชกยากหน่อยนะ
ครับ
ประเภทถอย เราสูงเท่าไหร่ตอนนี้
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่ล่ะ
55ครับ จะ29แล้วครับ
ชกมารวมๆสัก200กว่าได้ไหมนี่
ก็ได้อยู่
ได้อยู่นะ3ไฟต์ล่าสุดเป็นไงดีไหม
ก็ชนะ1แพ้2ครับ
ชนะ1แพ้2ล่าสุดแพ้ใครวันนั้น
สกลพัฒน์ครับ
ที่ไหนที่นี่ไหม
ใช่ครับ
วันนั้นยังไงมันโดนอะไร
โดนท้องครับ
โดนท้องอาการไม่ดีวันนี้ท้องเสริมใยเหล็กมายังท้อง
เสริมมาแล้วครับ
เสริมมาแล้วนะเอาคุมกี่โลรอบนี้
ครับ 3 โลครับ
3 โลนะรูปร่างเนื้อตัวไม่หนีกันมากวันนี้ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบแน่
ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้คู่เอก
ก็ฝากพี่น้องชาวสระบุรีเป็นกำลังใจด้วยครับ ก็วันนี้มาเต็มที่ครับผมแจ้งเกิดครับ
โอเคขอโชคดีครับผม คมกริชแนะนำตัวทางบ้านหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมคมกิจ เจพระรูปเชียงใหม่ครับผม
รู้ภูเก็ตหรือเชียงใหม่
มันมีหลายสาขาครับ
อ๋อก็คือบริษัทเดียวกันนะ
ครับผม
สีเสื้อ
ใช่ครับ
เป็นสปอนเซอร์
ครับผม
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
113ครับ
มาเกินไป2 ปอนด์กว่าแล้วเมื่อเช้า
ครับผม
ล่าสุดเราชก100เท่าไหร่ที่ราชดำเนินวันนั้น
112ครับ
วันนี้ก็ขยับขึ้นมานิดนึง
ครับ
เวทนี้เป็นไงคุมมากี่โลได้
คุมมาประมาณ2 โลครับ
2 โลก็ไม่เยอะนะ
ไม่เยอะครับ
เราชกมวยนี่200กว่ามีแน่นอนนะ
มีครับ
สามเรานี่กลับมาไฟต์นี้ไฟต์ที่4ไหม
ครับผม
3ไฟต์ชนะกี่ไฟต์
3 ไฟชนะ2ครับ
ชนะ2แพ้1นะล่าสุดก็ชก112 110วันนี้113ครั้งแรกไหม
ครับผมครั้งแรกครับ
ครั้งแรกนะเราไปซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ซ้อมภูเก็ตครับ
ภูเก็ตนะ
ครับผม
ครูปามครูซ้อมเป็นไงบ้าง
ก็มีพวกพี่ๆแล้วก็ฝรั่งช่วยบ้างครับ
รอบนี้กลับมานี่ตั้งใจเป็นพิเศษไหม
ครับผม
ไฟต์สุดท้ายแล้วนะ
ครับ
ไม่เลี้ยวซ้ายแล้วขวาแล้วนะ
ไม่แล้วครับ
ร่างกายบ้างเป็นไงบ้างวันนี้
ประมาณ 90% ครับ
เจอกับเพชรเอกเป็นไงเคยเห็นในคลิปเขาไหม
เคยเห็นครับ
เขาบอมวยประเภท fighter นะเขาเดินแต่ว่ารูปร่างเนื้อตัวน่าจะสูสีกันนะ
ครับผม ครับผม
เราน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
54 55ครับ
ปีนี้อายุ
28ครับผม
เด็กจากจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
สุราษฎร์ธานีเอาบอกแฟนครับเชียร์หน่อยครูเอก
ครับว่าพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์และก็ชาวใต้ทุกคนครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ผมมาทำเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอจุดีนะบ้าว
ครับผม